สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ก็ได้รับโจทย์จากสายทางบ้านนะคะ ให้อาจารย์นะคะสอนวิธีการทำจดหมายข่าวเพื่อรายงานผู้บังคับบัญชานะคะ ก็วันนี้ก็เลยได้เกิด EP นี้นะคะ EP การทำจดหมายข่าวนะคะ โดยใช้โปรแกรมที่เราใช้กันทุกวันนี่แหละก็คือ powerpoint นะคะ powerpoint หลายคนอาจจะเคยทำ powerpoint เป็นสื่อการสอนใช่ไหมคะ เป็นสไลด์โชว์ แต่วันนี้อาจารย์จะพาทำ powerpoint ให้เป็นจดหมายข่าวนะคะ ซึ่งวิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ทีนี้เวลาที่เราจะทำจดหมายข่าว ถ้าเราไม่มีไอเดียว่า เอ๊ะ เราจะทำรูปแบบไหน เราจะต้องวางอะไรยังไงตรงไหน ถ้าใครยังไม่มีไอเดียแนะนำว่าให้ไปเข้า Google นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าจดหมายข่าวนะคะ เราก็จะเจอรูปแบบจดหมายข่าวที่ชาวบ้านชาวช่องเขาทำกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ทำการ ไม่คัดลอกนะคะทำการดูแล้วก็มาวิเคราะห์ดูซิว่าถ้าเป็นโรงเรียนของเรานะคะ มหาวิทยาลัยของเราหรือว่าหน่วยงานของเราทำเนี่ย เราจะทำรูปแบบไหนดีที่จะทำให้ ง่ายกับเราแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ แล้วก็ดูทีนี้อาจารย์ก็ memory ไว้ละว่าอาจารย์จะทำแบบไหนนะคะ อาจารย์ก็ไปเปิด powerpoint ของอาจารย์ขึ้นมานะคะ ไปเปิด powerpoint ของอาจารย์ขึ้นมา อันนี้เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ทำเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์จะทำรูปแบบนี้แหละนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทำรูปแบบนี้ ก่อนอื่นนะคะ เวลาที่เราจะทำจดหมายข่าวเราต้องดูว่าสีประจำโรงเรียนของเราหรือสีประจำหน่วยงานของเราเป็นสีอะไรนะคะ แนะนำว่าการใช้สีไม่ควรที่จะเกิน3สีนะคะ บางคนอาจจะมาแบบเขียวเหลืองแดงส้มชมพูมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ เป็นลิเกไปนะคะ แนะนำว่าควรใช้สีให้น้อยสีที่สุดนะคะ ถ้าสีโรงเรียนของเราเป็นสีชมพูขาวนะคะ ก็ใช้แค่สีชมพูขาวนะคะ แล้วก็ประกอบกับฟอนต์สีดำแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหลักการใช้สีไม่ควรจะใช้เยอะเกินไปนะคะ เหมือนมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าขาวเป็นสีประจำมหาวิทยาลัยนะคะ อาจารย์ก็ใช้สีประจำมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะบอกเล่าข่าวสารของสาขาวิชาอาจารย์นะคะ ภายใต้มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นี่แหละ อาจารย์ก็ใช้สีประจำมหาวิทยาลัยเป็นสีของจดหมายข่าวของอาจารย์นะคะ อันนี้คือสมมตินะคะ สมมติ อาจารย์ก็จะใช้สีฟ้าขาวเป็นหลัก ทีนี้นะคะ เวลาที่เราจะทำจดหมายข่าวสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนอกจากการคิดว่าสีของจดหมายข่าวของเราจะต้องเป็นสีอะไรบ้าง ก็คือโลโก้ประจำหน่วยงานนะคะ ประจำหน่วยงานประจำสาขาประจำแผนกนะคะ แล้วก็รูปภาพที่เราจะมาใช้ในการเขียนข่าวนะคะ ก็เตรียมเอาไว้ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของจดหมายข่าวนะคะ โครงสร้างของจดหมายข่าวนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมนำโลโก้นะคะไว้ด้านบนนะคะ ไว้ด้านบนของหัวกระดาษนะคะ ตามด้วย รายละเอียดของสิ่งที่เราทำ เช่น จดหมายข่าว ข่าวประชาสัมพันธ์ แล้วก็ชื่อหน่วยงานนะคะ จะอยู่ด้านบน ถามว่าอาจารย์คะ เราควรจะวางโลโก้กับวาง ชื่อของหน่วยงานของเราไว้ตรงไหนถึงจะเหมาะสม ตอบได้เลยว่าจริงๆแล้วแต่ความต้องการของเราเลยนะคะ ถ้าเอาตามหลักจิตวิทยาแล้วนะคะ ก็คือสิ่งที่มนุษย์จะมองเห็นจุดแรกก็คือฝั่งซ้ายมือสุด ถ้าเราต้องการให้ ฝั่งไหนนะคะ จุดไหนเป็นจุดที่เด่นสุดเอาไว้ตรงนั้นนะคะ ก็คือสมมติว่าอาจารย์ต้องการให้โลโก้เป็นที่จดจำอาจารย์ก็วางไว้ฝั่งซ้ายแบบนี้ของหัวกระดาษนะคะ ตามด้วย สาขาวิชานิเทศศาสตร์นะคะ อะไรประมาณนี้ไว้ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างข้างบนนะคะ เรียกว่าส่วนของ headline นะคะ เรียกว่าส่วนของ headline ต่อไปนะคะ ส่วนที่2ก็คือส่วนของเนื้อหานะคะ ส่วนของเนื้อหา ส่วนของเนื้อหาจะอยู่ตรงกลาง ถามว่าจะจัดวางแบบไหนดีคะถึงจะเหมาะสม ก็แล้วแต่อีกเหมือนกันนะคะ บางคนก็วางแบบคอลัมน์ ก็คือวางข่าวเป็นสองฝั่งมีฝั่งซ้ายฝั่งขวากรณีที่ข่าวเยอะนะคะ หรือจะเรียงแบบนี้เลยก็ได้เหมือนของอาจารย์ก็ได้ สมมติว่าอาจารย์มีแค่2ข่าว อาจารย์ก็เรียงแค่นี้นะคะ ในส่วนของเนื้อหาก็จะมีทั้งข้อความแล้วก็รูปภาพนะคะ เราก็จัดวางให้เหมาะสมนะคะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ เราจะทำเป็นข่าว รายวัน รายเดือน รายปีก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะจัดหมวดหมู่ของข่าวในส่วนของเนื้อหาได้นะคะ ทีนี้ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของสรุปนะคะ ส่วนของสรุปก็จะอยู่ด้านล่าง ส่วนของสรุปก็จะเป็นข้อมูลที่เอาไว้ให้คนที่เขาอ่านจดหมายข่าวของเราเนี่ยติดตามว่าเราจะติดต่อได้ทางช่องทางไหนที่อยู่อะไรเบอร์โทรศัพท์อะไรมีเพจไหมนะคะ หรือบางคนอาจจะใส่ QR code แปะลงไปด้วยก็ได้เพื่อที่จะสแกนเข้าไปในเพจของหน่วยงานของเราอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างจดหมายข่าวด้วยโปรแกรม powerpoint กันเลยนะคะ ไปที่ไฟล์นะคะ ไปที่ไฟล์ ก็ไปที่ พอเราเปิดขึ้นมาใช่ไหมคะ พอเราเปิดขึ้นมา เราก็จะเจอหน้านี้ใช่ไหมคะ เจอหน้านี้ หน้านี้เราก็ไปที่งานนำเสนอเปล่านะคะ งานนำเสนอเปล่า จากนั้นเราก็ไปที่ ออกแบบนะคะ ไปที่ออกแบบ แล้วก็ไปที่ขนาดสไลด์นะคะ ไปที่ขนาดสไลด์ เลือกเป็นขนาดสไลด์แบบกำหนดเองนะคะ เราก็เลือกเป็นแนวตั้งนะคะ เลือก แบบจอกว้างเนี่ยเป็น A4 นะคะเป็น A4 จากนั้นก็กดตกลงนะคะ เลือกแบบพอดีนะคะแล้วก็ พอให้พอดีประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ลบในส่วนนี้ออกไปก่อนนะคะข้อความเดี๋ยวเราค่อยแทรกเข้ามาภายหลังก็ได้เรามาออกแบบนะคะในส่วนของ กราฟิกที่จะใช้ในจดหมายข่าวของเรานะคะ ทีนี้กราฟิกเราก็ สร้างแบบง่ายๆนะคะด้วย shape ที่เขามีในตัว โปรแกรมของเขานี่แหละก็เข้าไปที่แทรกนะคะหลังจากที่เรา จินตนาการไปแล้วว่ามันน่าจะเป็นแบบไหนอาจารย์จะพาสร้างแบบง่ายที่สุดในโลกนะคะนะเดี๋ยว EP นี้เอาจะแบบง่ายไปก่อนนะคะถ้าแบบยากเดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP ที่2แล้วกันจะได้ไม่ยุ่งยากเนาะ ทีนี้เราก็ไปที่ รูปร่างนะคะไปที่รูปร่าง เลือกสี่เหลี่ยมนะคะเลือกสี่เหลี่ยมจากนั้นเราก็ทำการวาดเลยนะคะในส่วนของ headline ของเรานะคะ ประมาณนี้จากนั้นเราก็ ใส่สีของหน่วยงานของเราลงไปสมมติว่าสีหน่วยงานมหาวิทยาลัยของอาจารย์คือสีน้ำเงินสีนี้นะคะอาจารย์ก็เลือกเป็นสีน้ำเงินจากนั้นขอบอาจารย์ไม่เอาก็ไปที่ เส้นขอบรูปร่างนะคะเลือกเป็นไม่มีขอบ จากนั้นอาจารย์ก็คลิกขวานะคะ เลือกคำว่าแก้ไขจุดนะคะจะเป็นจุดสีดำแบบนี้เราเมาส์ไปคลิกที่จุดนะคะจะเกิดเป็นจุดสีขาวขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะคะดันจุดสีขาวเนี่ยขึ้นไปให้เกิดความโค้งในลักษณะนี้นะคะ ขยับจุดสีดำ สมมติว่าเราต้องการให้ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วถ้าเราพอใจแล้วเราก็ อาจจะมีการเปลี่ยนสีเพิ่มสมมุติว่าของอาจารย์อยากจะให้ตรงนี้เป็นสีเข้มกว่านี้นะคะ อาจารย์ก็เลือกที่เติมสีนะคะเติมสี ไปที่สีน้ำเงิน นะคะสีน้ำเงินเข้ม เพราะว่าจะให้เป็นในส่วนของเงานะคะต่อไปอาจารย์ก็ คลิกข้างนอกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อจะออกจากการแก้ไขจุด จากนั้นอาจารย์ก็ไปคลิกที่รูปร่างที่ทำเสร็จเมื่อกี้นะคะแล้วก็ไปที่ หน้าแรกนะคะไปที่คัดลอกนะคะแล้วก็ไปที่วางนะคะไปที่วางก็คือเป็นการ Copy นะคะรูปร่างนี้มาอีกภาพหนึ่งนั่นเองนะคะอาจารย์จะขอเปลี่ยนสีนะคะภาพนี้ให้ รู้สึกว่าสีเบาลงนะคะ ในลักษณะนี้ ก็มาวางซ้อนทับกันนะคะ ก็จะได้ในส่วนของกราฟิก ในส่วนของ headline แต่มันอาจจะดูด้านไปนะคะ ด้านไป เราสามารถที่จะปรับแต่งได้นะคะ ก็คลิกที่ shape หรือรูปร่างของเรานะคะ จากนั้นก็ไปที่ออกแบบนะคะ ไปคลิกที่ออกแบบนะคะ แล้วก็ไปคลิกที่จัดรูปแบบพื้นหลังนะคะ จากนั้นเราไปคลิกที่ เติมไล่สีนะคะ เติมไล่สี ขอโทษทีนะคะ คลิกที่เชฟนะคะ แล้วก็ไปที่เติมไล่สีนะคะ จากนั้นนะคะเรา จะเห็นนะคะส่วนของตรงนี้จุด เปลี่ยนการไล่ระดับสีตรงนี้ให้คลิกนะคะ ให้คลิกที่กล่องสีนะคะ แล้วก็ไปที่ สีเลือกเป็นสี เข้มนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเลือกเป็นสีอ่อนขึ้นมา1ระดับนะคะ จากนั้น ไล่สีที่กำหนดไว้ตรงนี้นะคะ ชนิดเส้นทางเนี่ยให้เราเลือกเป็น เชิงเส้นนะคะ หรือจะเลือกเป็นรัศมี หรือจะเลือกเป็น สี่เหลี่ยมก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ก็จะเกิดเหมือนอารมณ์เป็นเงาเงาเป็น ไล่ระดับสีอารมณ์ประมาณนี้ให้เรานะคะ สมมติว่าอาจารย์พอใจกับแบบนี้นะคะ ขอ ตัวเชฟด้านล่างนะคะ จะ ให้ไล่ระดับสีด้วยก็ได้นะคะ ก็คลิกที่ไล่ระดับสีนะคะ ก็เอาเป็น เปลี่ยนสีใหม่นะคะ เปลี่ยนสีใหม่ เป็นสีเข้มนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะรู้สึกเป็นเงาเงาเป็นวาววาวนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ ก็สามารถที่จะดัดแปลงได้นะคะ หรืออยากจะให้ ตรงนี้มีความกว้างขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ เส้นขอบอยากให้เขากว้างขึ้นมาอีก ก็คลิกนะคะที่เชฟแล้วก็ทำการแก้ไขจุด แล้วก็คลิกที่เส้นสีดำนะคะ แล้วลากออกมาในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ก็จะได้ภาพกราฟิกที่สวยไปอีกแบบนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการนะคะทำในส่วนของด้านล่างนะคะทำในส่วนของด้านล่าง ตรงนี้รู้สึกว่างไปขยับเข้าอีกนะคะ ต่อไปเราก็มาทำในส่วนของด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะคะ เราจะทำการ Copy ตัวด้านบนลงมาเลยก็ได้นะคะ ก็คลุมพื้นที่ทั้งหมดนะคะ เพื่อความง่าย ไปที่หน้าแรกไปที่คัดลอกแล้วก็ไปที่วางนะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านเลยค่ะ เพื่อความง่ายนะคะ จะได้ไม่ต้องวาดหลายที อารมณ์ประมาณนี้นะคะ หรือจะสับวางนะคะ พลิกมาอีกด้านหนึ่งก็ได้ แบบนี้นะคะ สมมติว่าเราโอเคที่จะเอาแบบนี้เราก็ได้ในส่วนของกราฟิกด้านบน ส่วนของกราฟิกด้านล่างในลักษณะนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็เอาโลโก้มาใส่นะคะ เอาโลโก้มาใส่ ไปที่แทรกนะคะ ไปที่แทรก แล้วก็ไปที่รูปภาพนะคะ ไปที่รูปภาพ เราก็ไปที่ กล่องรูปภาพที่เรา เก็บรูปภาพเอาไว้นะคะ เก็บรูปภาพเอาไว้ อาจารย์ก็จะใส่โลโก้นี่คือโลโก้ของอาจารย์นะคะ สาขานิเทศศาสตร์ เขาก็จะมาแบบนี้นะคะ เขาจะมาแบบนี้ พอรูปภาพที่เข้ามาจะสังเกตว่าในส่วนของ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีรูปแบบปรากฏขึ้นมาเป็นตัวช่วยให้เรานะคะ ถ้าเราต้องการให้โลโก้ของเราอยู่ในลักษณะวงกลม เราก็คลิกวงกลมแบบนี้นะคะ หรือสามารถที่จะเลื่อนนะคะ เป็นรูปแบบที่ไม่มีขอบก็ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาวางในพื้นที่ที่เราต้องการจะวางโลโก้นะคะ ต้องการที่จะวางโลโก้ ในลักษณะนี้นะคะ หรือต้องการใส่ขอบก็สามารถใส่ได้นะคะ ทีนี้ขอบนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ จะเอาเป็นสีอะไรนะคะ เส้นขอบนะคะ หรือว่าน้ำหนักนะคะ อย่าเอาบางเอา ประมาณไหนหนาประมาณไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สมมติว่าอาจารย์จะเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค จากนั้นเราก็มาพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ คลิกที่กล่องข้อความนะคะ แล้วก็คลิกข้างนอกก่อน แล้วก็พิมพ์นะคะ อาจารย์จะพิมพ์คำว่าข่าวเด่น ข่าวเด่น ประจำเดือน สมมุติว่านะคะ อาจารย์จะใช้ หัวข้อนี้นะคะ บางโรงเรียนอาจจะใช้คำว่าข่าวประชาสัมพันธ์หรืออะไรก็ไม่ว่ากันนะคะ ทีนี้เราก็ไปใส่ขนาดนะคะ เลือกเป็นขนาดที่พอเหมาะพอสมนะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์นะคะ อาจารย์จะใช้ฟอนต์ ที่เป็นทางการเนาะ ไทยสารบรรณก็พิมพ์เลือกฟอนต์ไปเลยนะคะ ที่ ไม่ใช่ไทยสารบรรณนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟอนต์เหมือนฟอนต์ข่าวที่อาจารย์ดาวน์โหลดมานะคะ สามารถไปดาวน์โหลดฟอนต์ในการดาวน์โหลดฟอนต์ได้นะคะ ก็จะได้ฟอนต์สวยๆเหมือนอาจารย์มา แล้วก็เปลี่ยนสีของฟอนต์นะคะ ไปที่ตัว A เลือกเป็นสีขาวนะคะ อยากจะให้เขามีเงาก็คลิกตัว S มีเงานะคะ ก็คือการใส่ Shadow นั่นเอง อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ในส่วนของ ชื่อหน่วยงานของเราลงไปนะคะ พิมพ์ ลงไปในกล่องข้อความเหมือนเดิมนะคะ อาจารย์ก็พิมพ์ลงไป แล้วก็ยกมาวางนะคะ ตำแหน่งด้านบน นะคะ ตามความเหมาะสมเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะใส่เงาให้ด้วยนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาใส่รายละเอียดด้านล่างข้อมูลติดต่อนะคะข้อมูลติดต่อ ปรับฟอนต์นะคะปรับสีให้ เห็นได้ชัดนะคะการใช้กราฟิกที่เป็นสีเข้มก็จะมีข้อดีตรงที่เวลาที่เราวางสีขาวนะคะจะทำให้ข้อความของเราดูเด่นขึ้นแต่ถ้าเราใช้กราฟิกสีที่เป็นสีไม่สีจืดๆนะคะ บางคนอาจชอบหวานๆจะมีปัญหาเรื่องการวางข้อความมากๆเลยนะคะแนะนำว่า เราควรที่จะใช้สีที่เป็นสีโทนเข้มในการทำกราฟิกเป็นพื้นหลังนะคะเวลาที่เราวางข้อความจะได้วางได้ แบบสวยงามแล้วก็ดูโดดเด่นเนาะอันนี้คือเคล็ดลับนะคะ อันนี้เราก็ใช้ข้อความเดียวกันแล้วก็ Ctrl C Ctrl V เลยนะคะ คัดลอกลงมาเลยเพื่อความง่ายดาย สาขานิเทศศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์อะไรประมาณนี้นะคะ ฟอนต์16ก็พอนะคะ โอเค อันนี้ก็พยายามวางให้ เท่ากันนะคะจากนั้นเราก็ เสร็จในส่วนของ headline แล้วก็ส่วนของสรุปในส่วนของตัวนี้เราสามารถที่จะบันทึกเพื่อที่จะเก็บไว้ทำคราวหน้าก็ได้นะคะก็คือบันทึกเป็นเทมเพลตไว้เลยเวลาคราวหน้าเราก็จะได้ไม่ต้องมาทำกราฟิกแบบนี้อีกมันก็ยุ่งยากบางทีเรามาแบบเราด่วนเราอยากจะใส่ข่าวเลยเราก็ไม่ต้องมาทำอีกหลายรอบนะคะ ก็สามารถที่จะบันทึกเก็บไว้นะคะเป็นไฟล์ powerpoint นี่แหละเดี๋ยวมาคราวหน้าเราก็จะได้ทำได้ต่อเลยนะคะ ทีเนี้ย ในส่วนของเนื้อหาด้านในทีนี้การจัดวางเนื้อหาด้านในเพื่อความสวยงามเราก็มาแทรกในส่วนของรูปร่างอีกครั้งนะคะแทรกในรูปร่าง จะเลือกเป็นแบบเหมือนป้ายประกาศตรงนี้นะคะเพื่อที่จะมาใส่เนื้อหาของ ฉบับที่นะคะฉบับที่ ตรงเส้นโค้งตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็ได้ในส่วนของ ด้านบนและส่วนของด้านล่างนะเสร็จแล้วเราก็มาทำในส่วนของเนื้อหานะคะมาทำในส่วนของเนื้อหา เราก็ ไปที่แหล่งข้อมูลของเราเลยนะคะที่มีเนื้อหานะคะเช่นในเพจหรือว่าในเว็บไซต์ที่เราเคยเอาขึ้นไว้แล้วนะคะในเพจหรือว่าในเว็บไซต์ที่เราขึ้นไว้แล้วเป็นข่าวกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ทำการคัดลอกนะคะเอาเนื้อข่าวมานะคะคัดลอกเนื้อข่าวมา คัดลอกเอาเนื้อข่าวมาหรือเราจะพิมพ์ใหม่ก็ได้นะคะ แล้วก็มาที่กล่องข้อความนะคะ Ctrl V นะคะ แล้วเราก็มาย่อกล่องข้อความนะคะให้อยู่ในเฟรมหน้ากระดาษนะคะ แล้วก็ไปคัดลอกเอาส่วนของพาดหัวมาด้วยนะคะ ฟอนต์ในส่วนของเนื้อหานี่พยายามใช้ฟอนต์ที่อ่านง่ายนะคะ อย่าใช้ฟอนต์ที่กราฟิกเยอะเพราะบางที อาจจะอ่านยากไปหน่อยนะคะก็ฟอนต์ที่เป็นทางการก็จะเป็นไทยสารบัญใช่ไหมคะคาวเดีย อังสนา ใช้ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวหาไทยสารบัญไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะคะ ไทยสารบัญ นี่ก็ TS สารบัญ โอเคใช้เป็นฟอนต์ไทยสารบัญนะคะ ประมาณนี้แล้วก็มาดูเนื้อหาของข่าวนะคะถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะเราต้องใช้คำว่า เมื่อวันที่นะคะ เมื่อวัน ที่ สมมตินี้แก้เป็นเมษานะคะอันนี้คือยกตัวอย่างมาก็เลยแบบจะขอแก้ข่าว เก่ามาเป็นข่าวใหม่ละกันเนาะ เมื่อวันที่ 17-18 เมษายนที่ผ่านมาสาขานิเทศศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรประมาณนี้สมมติว่าเนื้อข่าวเราประมาณนี้แล้วก็โปรยมีพาดหัวมีเนื้อข่าวใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะคะก็ใส่ให้ครบจากนั้นเราก็ทำการจัดวางรูปภาพโดยเข้าไปที่แทรกนะคะ ไปที่รูปภาพ แล้วก็ไปนำรูปภาพที่เราใช้ในโครงการมาใส่นะคะ เราก็เลือกโครงการเลือกภาพเข้ามานะคะ จะเลือกมาทีเดียวหรือว่าจะเลือกมาทีละภาพก็ได้นะคะ ถ้าเลือกมาคราวเดียวก็เลือกรูปภาพแล้วก็กด Ctrl นะคะ แล้วก็คลิกไปเรื่อยๆ แล้วก็เลือกรูปภาพมา อาจารย์เลือกมาทีละ3ภาพเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว ก็จะมีภาพวิทยากรคืออาจารย์เองนะคะ แล้วก็ภาพ อาจารย์และผู้ช่วยวิทยากรที่อบรมในวันนั้น มาใส่นะคะ ภาพเด็กๆที่มาร่วมงานนะคะ ก็นำมาใส่นะคะ ก็จัดวางตามความ สวยงามนะคะ จัดขอบให้เรียบร้อยนะคะ เหมือน Word เลยนะคะ เราอยากจะให้ขอบแบบ ชิด ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราก็สามารถที่จะจัดได้นะคะ นี่ก็คือความสะดวกสบายของ powerpoint สมมติว่าอาจารย์จัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ข่าวที่2อาจารย์ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ อยู่ด้านล่างมาอีกข่าวหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นจดหมายข่าวนะคะ โดยการใช้ powerpoint เป็นการสร้างจดหมายข่าวที่ในรูปแบบที่ เรียบง่ายนะคะ เรียบง่าย เราสามารถที่จะดัดแปลงทำให้สวยงามมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ แล้วก็ ต่อไปเรามาดูวิธีการการบันทึกไฟล์นะคะ การบันทึกไฟล์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปที่ ไฟล์ แล้วก็กดบันทึก นะคะ กดบันทึก แล้วเรียกดูเพื่อที่จะหาที่เก็บนะคะ ถ้าเราเซฟเฉยๆนะคะ หรือว่าบันทึกเฉยๆไฟล์จะเป็นไฟล์ powerpoint นะคะ ซึ่งเวลาเปิดนะคะ นามสกุลเขาก็จะเป็น powerpoint แบบนี้แหละนะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้เป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ไฟล์รูปภาพเพื่อจะส่งในสื่อออนไลน์นะคะ เช่น LINE Facebook นะคะ หรือช่องทางอื่นๆที่เราจะส่งเป็นรูปแบบของภาพนะคะ ส่งเป็นรูปแบบของภาพ เราต้องเปลี่ยนนะคะ บันทึกเป็นชนิดตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเขานะคะ ให้เป็นนามสกุล JPEG นะคะ เลือกเป็นนามสกุล .jpeg ไฟล์นะคะ จากนั้นเราก็ไปเลือก พื้นที่ที่เราจะเก็บข้อมูลเอาไว้นะคะ ก่อนนำส่งให้เพื่อนๆของเรานะคะ หรือว่าหัวหน้าของเรา เราก็ไปที่พื้นที่ที่เราจะเก็บไฟล์นี้นะคะ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะคะ อาจารย์ก็จะตั้งชื่อว่า ข่าวนะคะ ข่าว ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนนามสกุล แล้วก็กดบันทึกนะคะ เราก็บันทึกทั้งหมดนะคะ หรือว่าเอาสไลด์นี้เท่านั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเราทำสไลด์เดียวนะคะ เรียบร้อยสำหรับการบันทึกเราลองไปเปิดดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูนะคะข่าวที่เราบันทึกเอาไว้นะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะเราก็สามารถที่จะส่งไฟล์นี้ให้ผู้บังคับบัญชาของเราได้นะคะก็จะได้สรุปข่าวรายเดือนนะคะหรือว่าจะทำเป็นรายสัปดาห์รายวันก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับเราเลย ก็สำหรับการทำนะคะข่าวแบบสรุปข่าวรายวันนะคะทำจดหมายข่าวเนาะก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะคะอันนี้คือแบบพื้นฐานนะคะไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรมากมายไม่ได้ใส่กราฟิกอะไรมากมายนะคะทำประมาณนี้นะคะเดี๋ยว EP หน้าอาจารย์ก็จะสอนที่สามารถทำได้ advance มากขึ้นนะคะสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ค่ะ